ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพี่น้องครับมาเบิง อ่าเลขสูตร อ่าของมิตรส่องดาวเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วกะลักลอยเนาะครับผม ลักลอยพี่น้อง ลักลอยของ เอ่อ มิตรดงบังเนาะพี่น้องเนาะ ลักลอยของมิตร ส่องดาวบ่แม่นมิตรดงบังพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง อ่า ของมิตรดงบังเออมิตรส่องดาวพี่น้องลืมประทานโทษขออภัยหลายๆพี่น้องครับนะครับเลขสูตรของมิตร อ่า สองดาวหลักร้อยเก้าหกแปดพี่น้องหลักสิบสามสองห้าหลักหน่วยหนึ่งสี่เจ็ดพี่น้องนะครับผม นะครับวิ่งบนสองวิ่งล่างสามพี่น้องเม็ดเดียวเต็มเต็มพี่น้องครับผมนี่ครับแนวทางของมิตรสองดาวนะครับผมเอามาเบิ่งผลงานของเราต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แนวทางของเราว่ามีอย่างไรพี่น้องไปเบิ่งไปชม ไปไปพร้อมๆกันพี่น้องครับผม มิตรส่องดาวเนาะพี่น้องเนาะมิตรส่องดาวครับผม หนึ่งกค พี่น้อง มิตรส่องดาวเลขสูตรเราจะให้มาสูตรเต็มเลยพี่น้องสูตรเต็ม สูตรเต็ม นะครับเดี๋ยวค่อยมาฟันธงที่หลัง นะครับ ของมิตรส่องดาวเด้อ มิตรดงบังต่างหากมิตรส่องดาวต่างหากเด้อพี่น้องนะครับ พี่น้องมิตร ส่องดาวเนาะ มิตร ส่องดาวพี่น้อง มิตรส่องดาวนะพี่น้องเนาะจำชื่อจำเสียงเราไว้พี่น้อง อ่ะจำชื่อจำเสียงเราไว้มิตรส่องดาวพี่น้องหนึ่งกรกฎาคมนะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเลขเรามีอย่างแน่พี่น้องเราสิตีควบเขาหูเขาตาพี่น้องบ่หวดสีมานี่พี่น้องเอาเบิ่งกัน อ่ะมาเบิ่งกัน วิ่งบนบวกล่างเนาะ เราว่าวิ่งบ่ว่าวิ่งบนวิ่งล่างดอกเราว่าวิ่งวิ่งมาให้สามตัวพี่น้องแต่จับคู่ให้ จับคู่ให้สิบสองคู่เป็นชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะเลขเล่ามีเลขเลขเลขเล่านี่เราเสียวเลข ที่ว่าหลักสำคัญสำคัญเนาะพี่น้องเนาะเอามาให้พี่ให้น้องเอานะพี่น้องเลขเรามีอยู่อ่าสามตัวเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง เป็นเลขที่ดี วิ่ง วิ่งยังบ่รู้พี่น้องแต่เราให้วิ่งห้าพี่น้องหกเจ็ดแล้วเราจับคู่ให้พี่น้อง นี่เรียกวิ่งเล่าพี่น้องเราจับคู่ให้บานพี่น้องเราสิจับคู่ให้สิบสองตัวแท้ๆพี่น้องเลยอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องนะครับเราบ่ตัดบ่ยังพี่น้องมักลักใดก็คือว่าจัดลักหันพี่น้องบ่ว่ากันมักลักนี่ก็จัดลักนี่นะพี่น้องนะเอาพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามีหยังแน่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งกันเลขเราจัดให้มีหยังแน่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันของมิตรส่องดาวพี่น้องเอามาง่ายๆนะพี่น้องห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าพี่น้องหกสองหกสามหกห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับเจ็ดยังพี่น้องยังมาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้เอามากับมาตัวเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าพี่น้องยังมาอีกอยู่เจ็ดสองพี่น้องเลยจากสิว่าทำจังไดสูตรเต็มของมิตรส่องดาวพี่น้องครับผมอันนี้ก็คือเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อเอาพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานมักชุดใด หลักใดให้พี่น้องจัดนะครับนี่ครับเป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางฝากพี่ตอนน้องซื่อๆได้นี่พี่น้องเราสิฟันธงให้มือสุดท้ายอยู่พี่น้องนะครับอันนี้ก็คือคือแนวทางของเราให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งพี่น้องแคปหน้าจอเบิ่งของอ่ามิตรส่องดาวไว้งวดที่แล้วแล้วก็ให้ดีอยู่เด้พี่น้องให้ดีอยู่งวดที่แล้วแล้วก็ให้ดีอยู่พี่น้องประกอบไปด้วยหลักร้อยเก้าหกแปดพี่น้องหลักร้อยก็มาแปดหลักสิบ เอ่อ สามสองห้าพี่น้องหลักหน่วย หนึ่ง สี่เจ็ดนี่ครับ บนสองล่างวิ่งสามบนวิ่งสองพี่น้องเข่ามาเต็มเต็มพี่น้องอ่ะเบิ่งไปน้ำกันความกันพี่น้องแคปหน้าจอแล้วไว้ได้กะ อ่าเอาไว้เบิ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกพี่น้องว่าแนวทางของมิตรส่องดาวสีไปต่อหรือสีพ่อสำนีพี่น้องครับผมแคปหน้าจอแล้วไว้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกพี่น้อง มิตรส่องดาววิ่งห้าหกเจ็ดพี่น้องจับคู่ให้มีอย่างเนี้ยไปเบิ่งกันพี่น้องห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้าพี่น้องมักชุดหากระใส่ตามที่เราเขียนให้พี่น้องห้าห้าสองห้าสามห้าเจ็ดและห้าเก้าถ้ามักลักหาพี่น้องเอาต่อมาหกถ้ามักหลักหกเด้อพี่น้องเด้อหกหยังวะที่หกสองหกสามหกห้าหกเจ็ดพี่น้องถ้ามักมิตรส่องดาวจัดไว้ให้แล้วสองสามห้าเจ็ดเอาใส่หกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับมาหลักเจ็ดเจ็ดหยังพี่น้องเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้าพี่น้องนี่แหละครับเพิ่นจับไว้ให้ถ้ามักหลักเจ็ดกับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าถ้ามักหลักหกกับหกสองหกสามหกห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับถ้ามักหลักห้ากับห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้านี่คือหลักการแนวทางของมิตรส่องดาวเอามาฝากพี่ตอนน้องเป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็มให้พี่น้อง จัดเอามักกะจัดขัดกะพานพี่น้องมักชุดใดพี่น้องให้จัดเอางวดใกล้ๆมือโค้งสุดท้ายมิตรส่องดาวสิคัดออกมาให้พี่ให้น้องอย่างละหนึ่งตัวอย่างละหนึ่งคู่บนล่างทุกเจ้าทุกสำนักสี่บังคับให้เฮ็ดแบบนั้นขอเพิ่นพี่น้องขอเพิ่นฟันธงนะครับว่าอาจารย์ใดสิ มีความแม่นยำและมั่นคงที่สุดเอามานำเสนอพี่เสนอน้องเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับบ่มีหยังมากมายพี่น้องฝากพี่ตอนน้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยได้ครับเด้อพอจะมีกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะน้ำพึ่งเรือเสือกับพึ่งปลาพี่น้องต่างคนต่างอาศัยกันพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากพี่ต้นน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม